พี่จ๋าพี่ พี่มีถึงคันไหนบ้าง
ข้างหลังเขาแท็กซี่
สามคันเหรอ
แท็กซี่มั้งสุดท้ายอ่ะ โอ้มันลูดไปมาเลยเนาะ เออมันลูดลูดลูดมาเลยเนาะ
แล้วรถแล้วรถเป็นอะไรบ้างไหม
ไปเร็วไปเร็ว เอาชุดก็ โอ้ ได้หรอข้ามไปได้บ่ เทพเทพไปข้ามแน่
มอไซค์เดินหน้าตามไวๆนะคะ ไม่ต้องชะลอดูนะคะ
ไปข้ามแน่
เดินหน้าได้เดินหน้าตามมาเลยนะคะ
อย่างแรงเลยเร็วเร็วเร็ว
เดินหน้าตามกันไวๆนะคะ ไม่ต้องชะลอดูนะคะ เดินหน้าตามได้เดินหน้าตามเลยนะคะ
อืม โอ้ยน่ากลัวมากเลย ปาดปาดปาด ขาขาดกับหมองเลยเนี่ยมันไปเตรียมงานแล้วนี่ไปเปลี่ยนผ้าก่อนจะไปเขางาน หมดจบง่ายดอก ปาดขาดกับหมองเลยขามันเป็นตะยานเหรอเถอะ พอดีคอยยืนเขาเลยยืนบนอันคานเขาแซนแข็งเอาไปอยู่
เออเขาเอาน้ำแข็งมาขอน้ำแข็งฟูจิแล้วว่าไง
บอกเอาไป ขาดก็มองเลยมองว่าเข่าเลยบังดู
คนดูมอไซค์ไว้ได้อย่าให้มันขวางเด้อ
โอ้เออเขาบอกไปเปลี่ยนผ้าก่อน โอ้ตายตายตาย ปาด โอ้ยพี่น้องปวดเหลือ อยู่หนาวบอกเขาทำงานไปฟังแล้วไปเปลี่ยนชุดกันมันสิบ่ได้เปลี่ยนชุด น่าจะไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้โห กำลังคนเจ็บไป โอ้ย ยิกเอาไว้เนี่ยไปเปลี่ยนผ้าก่อนกลับบ่ได้ก็เลยยางเอา พ่อยังมาไม่ได้มอเตอร์ไซค์ ขาขาดกับที่เลย รถชนกันไงห้าคันรวดเลย ขาดกอกกับที่เลยตรงหัวเข่าเขาเอาแช่น้ำแข็งไปอยู่นั่น โอ้ยน่ากลัว เอ้ารถไอ้แก๊ปพวกไอ้ไอ้ไอ้ถังเขียวนี่แหละ เออแล้วก็มันไปมันแซงเข้าไปแล้วก็ชนจากที่แซงจะออกไปอย่างเงี้ยแซงเขาแซงแซงมามันมาจากทางนู้นแซงมาแต่ว่าที่มันมาโดนรถไป ห้าคันรวดเลย เออรถรถเก๋งสีแดงน่ะคว่ำหงายเลย เดี๋ยวมันจะเอาภาพให้เบิ้งไปก่อนเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน สี่หนึ่งหกแปดสี่หนึ่งหกดูอยู่ มันหลายคัน ชนกันเต็มเลยแต่ว่ามอเตอร์ไซค์เห็นไหมนะมันกระจายหมดมอเตอร์ไซค์กับคนน่ะเออ ขาขาดกับที่เลยโอ้ยโอ้ยแค่นี้ก่อนนะคะ